น้องวันใหม่อนันตยา โพสต์ซึ้งถึงพี่อุ๋งอิ๋งกลางดึก แฟนคลับ FC แห่คอมเมนต์ ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้เนาะครับผมเนาะก็ยังเป็นคลิปของอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และกระทั่งน้องวันใหม่อนันตยา ซึ่งบ่าวอีสานกะเอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผมเนาะ ซึ่งคลิปนี้พี่น้อง บ่าวอีสานก็ไปเห็นโพสต์ของทางน้องวันใหม่เนาะครับผมเนาะที่ออกมาโพสต์กลางดึกพี่น้องพร้อมรูปเนาะครับผม ซึ่งเป็นรูปนี้พี่น้อง รูปมือน้อยๆ มือน้อยๆนี่บ่ต้องเดาเลยว่าเป็นมือผู้ใดเนาะครับผมเนาะเชื่อว่าแฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเฮาจำได้แน่นอน มือเล็กๆที่แตะอยู่หน้าผากของน้องวันใหม่ น้องวันใหม่ได้ออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะพร้อมรูปว่า เอามือน้อยๆมาสะกิดหัวเราเบาๆ แล้วบอกว่า นอนนอนนะ พอบอกเสร็จก็เอามือค้างไว้ตรงหน้าผาก และหลับไปเลย แฮชแท็กป้าอิ๋งของอ้วงนะครับผมเนาะฝันดีนะคะทุกคน แฟนคลับ FC พี่น้องบ่รอช้าเห็นโพสต์นี้ของน้องวันใหม่ ต่างเข้าไปกดถูกใจกดหัวใจนะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างมากมายเข้าไปฝันดีนะครับผมเข้าไปบอกลูกสาวทั้งสองคนหลับฝันดี ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นความสุขคือกันล่ะพี่น้อง แฟนคลับ FC เห็นแบบนี้เฮาก็พลอยมีความสุขไปนำยิ่งเห็นพี่กับน้องเนาะครับผมเนาะเพิ่นอยู่นำกันยิ่งเห็นภาพนี้พี่น้องมือน้อยๆของอีหล่าน้อยเฮาแตะหน้าผากของน้องสาว แตะหน้าผากของน้องวันใหม่แล้วบอกน้องสาวว่านอนนอนนอนได้แล้วมือนั้นยังแตะอยู่หน้าผากของน้องสาวอยู่ เห็นภาพนี้แล้วก็มีความสุขสำหรับตัวบ่าวอีสานมีความสุขนะครับผมเนาะอาจจะเป็นโพสต์ซึ้งๆของน้องวันใหม่ แต่ทำให้ตัวบ่าวอีสานเนี่ยที่เป็น FC ผู้หนึ่งเนี่ยของอีหล่าน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเรามีความสุขเรากลับมีความสุข เห็นภาพแบบนี้แล้ว มีความสุขพี่น้องจักสิใช้คำใดนอกจากคำว่ามีความสุขนะครับผมสำหรับ ที่ได้เห็นภาพนี้ พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้ว เห็นน้องใหม่โพสต์แบบนี้ออกมาเนาะครับผมเนาะ เห็นภาพมือน้อยๆของอีหล่าน้อยเฮาแตะหน้าผากน้องสาวเพิ่นอยู่ พี่น้องมีความรู้สึกกันว่าจั่งใด คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้พี่น้อง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอล่ะพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะครับผมเนาะ ถึงเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะครับผมเนาะ เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเฮา เฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ซึ่งถ้าเว้าถึงน้องวันใหม่เนาะครับผมเนาะ หลายคนอาจจะบอกว่า บ่าวอีสานช่วงนี้คือนำเสนอแต่ข่าวน้องวันใหม่แท้ คือบ่นำเสนอข่าวลูกสาวแหน่ ซึ่งในข่าวของน้องวันใหม่ก็มีข่าวลูกสาวในนั้นอยู่แล้วเนาะครับผมเนาะ มีข่าวของอีหล่าน้อยเฮาอยู่แล้ว เพราะเนาะครับผมเนาะ ตอนนี้เฮาก็ต้องยอมรับว่าความเคลื่อนไหวของอีหล่าน้อยเฮานั่นคือทำงานเนาะครับผมเนาะ แล้วก็พักผ่อน บางข่าวเนาะครับผมเนาะ มันอาจจะบ่ได้มีข่าวแบบน้องไปทำอะไร น้องมีงานอะไรนู่นนี่นั่นเนาะครับผมเนาะ เฮาก็เลยอาจจะนำเสนอภาพรวมเนาะครับผมเนาะ ภาพรวม ซึ่งถ้าพี่น้องเห็นความเคลื่อนไหวของอีหล่าน้อยเฮาในหลายคลิปเนาะครับผมเนาะ พี่น้องก็อาจจะเห็นความเคลื่อนไหวของลูกสาวเฮาอยู่แล้ว เมื่อวานนี้ลูกสาวเฮาก็ไปหาหมอเนาะครับผมเนาะ เพื่อไปกดสิว อันนี้หลายคนน่าจะฮู้อยู่แล้ว และก็ช่วงเย็นเนาะครับผมเนาะ ก็มีปาร์ตี้หมูกระทะ อันนี้พี่น้องก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้ว อันนี้คือความเคลื่อนไหวของลูกสาวเฮา และก็มีน้องวันใหม่เนาะครับผมเนาะ ที่ไปเล่นนำเอื้อยล่ะ ไปเล่นนำอีหล่าน้อยเฮา แล้วก็มีไลฟ์สดเนาะครับผมเนาะ เมื่อคืนที่ผ่านมา ต้องบอกว่าสองคนไลฟ์สดพี่น้อง ยอดคนเบิ่งทะลุเลยเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ยอดมาลัยของอีหล่าน้อยเฮาเกือบ 20,000 นะครับผมเนาะ ของน้องวันใหม่ 6,000 กว่า ต้องว่าสุดๆ นะครับผมเนาะ แฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาก็ตาฮักแฮงพี่น้อง สนับสนุนอีหล่าน้อยเฮา แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนคนที่อีหล่าน้อยเฮาฮัก คนที่ฮักอีหล่าน้อย แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเฮาพร้อมที่จะสนับสนุนแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมเนาะ ถ้าจะเว้าถึงน้องวันใหม่พี่น้อง บ่าวอีสานกะลงคลิปไปเมื่อวานนี้ ก็เป็นคลิปที่ทางพ่อกรรชัยสัมภาษณ์ชีวิตเนาะครับผมเนาะ ทางบ้านของน้องวันใหม่ กะเห็นแฟนคลับ FC หลายผู้หลายท่านเนาะครับผมเนาะ แสดงความคิดเห็นกับคลิปคลิปนั้น ก็ถือว่าเป็นเด็กอีกหนึ่งคนเนาะครับผมเนาะที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อย ลองถามตัวเจ้าของเบิ่งพี่น้อง ตอนเฮาอายุ 13 เราทำอะไรกันอยู่ เฮาหาเงินเลี้ยงเจ้าของได้ไป อย่าว่าเลี้ยงครอบครัวเลยเนาะครับผมเนาะ อย่าว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลย ตอนนั้นเฮาหาเงินเลี้ยงตัวเองได้หรือยัง ถามง่ายๆ แค่นี้ล่ะ เราทำอะไรอยู่ ซึ่งเมื่อเฮากลับหันมาเบิ่งน้องวันใหม่เนาะครับผมเนาะ ในวัยแค่ 13 ปี มื้อวานนี้น้องก็ออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะ ถึงเรื่องราวชีวิต แล้วก็เว้าถึงเรื่องราวชีวิตในคลิปของพ่อกานต์ชัย พี่น้องก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้เนาะครับผมเนาะ น้องก็อาศัยอยู่กับย่ากับปู่เนาะครับผมเนาะ ซึ่งว่าทางพ่อแม่ก็แยกทางกัน ต่างคนต่างมีครอบครัว น้องก็เติบโตมากับย่ากับปู่ ก็อยากเดินตามความฝันนั่นล่ะพี่น้อง อยากให้คนข้างหลังสบาย ซึ่งสตอรี่ของน้องเนาะครับผมเนาะ มันกะสู้ชีวิตมาแต่น้อย อีหล่าน้อยเฮาคือกันพี่น้อง ก็สู้ชีวิตมาแต่น้อยกัน หาเงินเนาะครับผมเนาะ เพื่อคนข้างหลัง ร้องเพลงเปิดหมวก ร้องเพลงตามรถแห่ ร้องเพลงหมอลำซิ่ง อีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะสู้มาคือกัน อันนี้บ่แม่นการเปรียบเทียบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นการเปรียบเปรยเนาะครับผมเนาะ เว้าให้พี่น้องเห็นภาพ เด็กทั้งสองคนเนาะครับผมเนาะ อาจจะจุดกำเนิดเนาะครับผมเนาะ อาจจะมาจากคนละที่ แต่เมื่อได้มาพบพ้อกัน จุดมุ่งหมายในชีวิตพี่น้อง ทุกคนเนาะครับผมเนาะ จุดมุ่งหมายในชีวิตผมเชื่อว่าบ่แตกต่างกัน นั่นก็คือ ต้องการให้ครอบครัวอยู่สบาย ต้องการหาเลี้ยงครอบครัวให้ได้ ให้คนข้างหลัง ให้คนที่รอความหวังอยู่ข้างหลังเนาะครับผมเนาะ เพิ่นอยู่สบายแค่นั้น อันนี้กะเป็นกำลังใจให้เนาะครับผมเนาะ เป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นกำลังใจให้น้องวันใหม่ และเป็นกำลังใจให้น้องๆ เนาะครับผมเนาะ ทุกคน ศิลปินทุกท่าน บุคลากรทุกคนนะครับผมเนาะ บ่ว่าจะเป็นหมอลำล่ะพี่น้อง พี่น้อง FC แฟนคลับอีหล่าน้อยเฮาคือกัน เฮาทำงานกะเพื่อหาเงินหวังให้ครอบครัวอยู่สบายเนาะครับผมเนาะ เพื่อมาเลี้ยงจุนเจือครอบครัวอยู่แล้ว กะเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ซึ่งมีคำเว้าหนึ่งเนาะครับผมเนาะ ของบ่าวอีสานเคยเว้าไปแล้วล่ะเรื่องนี้ ของแม่หน่อยที่บอกสอนอีหล่าน้อยเฮา นั่นก็คือ ตอนนี้อีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ถ้าเปรียบเป็นต้นไม้ ก็เป็นต้นไม้ที่กำลังเจริญเติบโต สามารถที่จะให้ร่มเงา อาจจะบ่เป็นต้นใหญ่เนาะครับผมเนาะ อาจจะยังต้นบ่ใหญ่ แต่สามารถให้ร่มเงากับคนอื่นได้ มันคือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับผม ผู้ใดจะมาส้น ผู้ใดจะมาหลบร่มเงาเนาะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮาก็พร้อมที่จะต้อนรับเสมอ นี่คือคำสอนของแม่หน่อยพี่น้อง นั่นที่บอกสอนอีหล่าน้อยเฮา เมื่อเฮาพอที่จะช่วยเหลือหรือเป็นร่มเงาให้คนอื่นได้ อาจจะเป็นต้น อาจจะยังส่ำแขนอยู่ บ่ได้เป็นต้นส่ำสาใหญ่ แต่เนาะครับผมเนาะ สามารถให้ร่มเงาได้ ให้คนมาหลบ ให้คนมาหลบฮ่มได้ พอให้หายเหนื่อย อีหล่าน้อยเฮาและครอบครัวก็พร้อมยินดีที่จะช่วย อันนี้คือคำสอนของแม่หน่อยที่บอกสอนอีหล่าน้อยเฮา พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็มาเว้านัวหัวม่วนกันล่ะพี่น้อง มาเว้าถึงเรื่องน้องวันใหม่ ถึงเรื่องอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผม บ่าวอีสานก็เอามานำเสนอให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่า ส่วนพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ บ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เฮาต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเฮา เฮาก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะครับผมเนาะ รักษาสุขภาพเจ้าของนำ ช่วงนี้บ้านบ่าวอีสานหนาวแล้วพี่น้อง กะ 10 กว่าๆ แล้วนะครับผมเนาะ อุณหภูมิช่วงดึกๆ กะดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็มีฝนนำพี่น้องช่วงนี้ เทิงหนาวเทิงฝน กะดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเนาะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ